แฟนกีฬามวยไม่พอใจหลังจาก IOC คณะกรรมการโอลิมปิกสากลไม่อนุมัติให้มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา โดยสื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งอย่าง Beyond Kickboxing เขาได้นำเสนอเรื่องนี้เอาไว้โดยบอกว่ากีฬาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยถูกปฏิเสธสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่ลอสแองเจลิส แต่ IOC กับอนุมัติกีฬาอย่างฟุตบอลธง ลาครอส ซอฟต์บอล คริกเก็ต และสควอชเข้ามาแทน ซึ่งจริงๆแล้วกีฬามวยสากลสมัครเล่นเองก็โดนถอดออกจากโอลิมปิกครั้งนี้ด้วยนะครับ ด้วยความไม่โปร่งใสของไอบ้านั่นเอง โดยทาง Beyond Kickboxing นะครับเขาได้ให้รายละเอียดโดยบอกว่ากีฬาทั้งสองชนิดทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งนั้นได้มีการพิจารณาในรอบสุดท้ายร่วมกับกีฬาอีกเจ็ดชนิดที่ถูกเสนอเข้ามาในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ลอสแองเจลิส โดยจะมีการพิจารณากีฬาที่เข้าร่วมทุกๆสี่ปี โดยจะมีกีฬาบางรายการที่ได้รับการเสนอเข้าชั่วคราวและมีกีฬาหลักอยู่ที่ ยี่สิบแปด ชนิดนะครับ โดยในท้ายที่สุดแล้วครับ กีฬาที่สามารถเอาชนะทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งไปได้ก็คือกีฬาอย่างซอฟต์บอล คริกเก็ต ฟุตบอลธง ลาครอส และสควอช โดยคณะกรรมการโอลิมปิกได้ให้เหตุผลว่ากีฬาทั้งสองชนิดนั้นยังไม่ได้รับความนิยมและไม่มีการแข่งขันในระดับอื่นๆในโอลิมปิก รวมไปถึงการแข่งขันในระดับเยาวชนโอลิมปิกและการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมา โดยนายรอยเบเกอร์ประธานสมาคมคิกบ็อกซิ่งโลกได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าวของโอลิมปิกอย่าง Inside the Game โดยบอกว่าเรารู้สึกผิดหวังนั่นเป็นเรื่องปกติที่กีฬาของเราไม่ได้ถูกคัดเลือกให้เข้าร่วมโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังมีความภาคภูมิใจและมีความรู้สึกดีที่กีฬาอย่างคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยอาจจะถูกบรรจุในโอลิมปิกเยาวชนและอาจจะได้รับคัดเลือกเข้าสู่โอลิมปิกในครั้งต่อไปเราก้าวหน้าและพัฒนากันอย่างมากในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาและต้องขอบคุณทุกระดับทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้กีฬานี้ก้าวไปสู่ระดับโลกควบคู่กับการเติบโตของสหพันธ์ในระดับนานาชาติและในระดับทวีปทุกทวีปหลังจากที่ Beyond Kickboxing นะครับได้รายงานข่าวนี้ออกไปครับก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับโดยคนแรกนะครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกาครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากีฬาที่แข็งแกร่งคงไม่ควรอยู่ในการแข่งขันมหกรรมกีฬาที่หนุ่มนวลสินะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสควอตเหรอ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งคนนะฮะเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ายอดเยี่ยมมากตัดมวยไทยตัดคิกบ็อกซิ่งออกแล้วก็ตัดยูจิตสูออกจากโอลิมปิกด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวไทยครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าบางทีโอลิมปิกอาจคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับโอลิมปิกเพราะโอลิมปิกนั้นต้องการกีฬาที่นุ่มนวลแม้จะเป็นกีฬาต่อสู้ซึ่งทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งนั้นไม่ใช่กีฬาแบบนั้นฉันไม่ค่อยรู้เรื่องของเทคนิคเท่าไหร่หรอกนะแต่จากที่ได้ยินมากีฬาที่แข่งขันในโอลิมปิกนั้นเป็นกีฬาที่ดูเเบาๆถึงจะเป็นกีฬาต่อสู้ก็ตามนี่คือความคิดเห็นของฉันนะหลังจากนั้นก็มีชาวฟิลิปปินส์เข้ามาตอบกลับชาวไทยคนนี้นะครับโดยบอกว่าแน่นอนมันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละหลังจากนั้นก็มีชาวสหรัฐอเมริกามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าพวก IOC ก็ชอบทำแบบนี้แหละฉันก็ลุ้นเสมอเลยนะว่า เอ็ม เอ็ม เอ บราซิเลียนยูจิตสูมวยไทยและกีฬาอื่นๆที่เป็นกีฬาต่อสู้กำลังได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมโอลิมปิกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันเห็นด้วยนะกีฬาต่อสู้หนักๆต่างๆนะควรจะอยู่ในสายอาชีพไปเลยจะดีกว่าโดยส่วนตัวของฉันฉันเห็นเทควันโดได้รับความนิยมในหมู่ประชาชนและเด็กๆแต่นั่นก็สูญเสียเทคนิคการต่อสู้ที่ใช้ในการพิชิตคู่ต่อสู้อย่างรุนแรงไปเลยฉันคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับมวยไทยคนไทยคงรับมันไม่ได้แน่นอนคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวเยอรมันนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับมวยไทยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวสิงคโปร์ครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งฉันคิดว่า เอ็ม เอ็ม เอ ก็คงไม่มีโอกาสได้เข้าโอลิมปิกเหมือนกันคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวสหราชอาณาจักรนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอลิมปิกช่างนุ่มนวลกว่าที่ฉันคิดไว้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวอาร์เจนตินานะฮะเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคิกบ็อกซิ่งไม่ได้ฉันยังพอเข้าใจแต่ทำไมมวยไทยไม่ได้หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแต่มวยไทยน่ะโหดกว่าคิกบ็อกซิ่งมากเลยนะหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันหมายถึงว่ากีฬามวยไทยนั้นเป็นกีฬาดั้งเดิมและมีการแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วหลังจากนั้นคนที่เข้ามาตอบกลับก็ตอบกลับเจ้าของคอมเมนต์นะครับโดยบอกว่าแต่มันโหดร้ายมากดังนั้นฉันคิดว่าพวกเขาคงจะต้องมีการปรับกติกาเพื่อที่จะสามารถเข้าแข่งขันในโอลิมปิกได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งชาวเม็กซิกันนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากีฬาอย่างคิกบ็อกซิ่งหรือแม้แต่มวยไทยนั้นดูน่าทึ่งแต่ที่มันควบคุมได้ยากก็คือการให้คะแนนให้มันสุจริตและตัดการเมืองออกจากกีฬามวยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์นะฮะเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันคิดว่าคณะกรรมการโอลิมปิกนั้นคงกลัวมากๆในเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬาหลังจากนั้นก็มีชาวฟิลิปปินส์ด้วยกันเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอ้าวแล้วกีฬาอย่างมวยปล้ำล่ะหลังจากนั้นก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนึงมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามวยปล้ำนั้นไม่เหมือนแต่ก่อนเพราะมีการปรับเปลี่ยนกติกามากมายเพื่อให้เข้าแข่งขันในโอลิมปิกได้คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวดูไบนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโอ้โอลิมปิก softy คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวฮาวายนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันคิดว่าคณะกรรมการโอลิมปิกคงมองศิลปะการต่อสู้ที่มีแนวโน้มในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบเน้นที่ประสิทธิภาพของศิลปะการต่อสู้มากกว่าความรุนแรงคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวอเมริกันครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแน่นอนสิ่งที่ฉันหวังก็คือการให้คะแนนที่ยุติธรรมไม่ใช่เป็นการให้คะแนนแบบมั่วๆซั่วๆอย่างกีฬามวยสากลสมัครเล่นคาราเต้หรือยูโด คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวอินเดียครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเอาละนะอย่างน้อยพวกเขาก็ก้าวไปอีกขั้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวเม็กซิกันครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันก็แปลกใจนะที่เขาทำแบบนี้กับกีฬาชกมวยถึงมันจะดูน่าเศร้าแต่พวกเขาควรเข้าใจว่ากีฬาอย่างคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยนั้นมันเป็นกีฬาสมัครเล่นนะไม่ใช่เอานักมวยอาชีพมาต่อยกันคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวสเปนนะฮะเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอะไรนะไม่มีมวยไทยเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกาครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมวยไทยไม่ใช่กีฬาเกิดใหม่นะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นครูมวยไทยในสหรัฐอเมริกานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเขาคงต้องการการแข่งขันที่เป็นแค่เกมเท่านั้นและคงต้องการกีฬาที่พวกเขามั่นใจว่าพวกเขาจะเอาชนะได้นั่นก็คือสิ่งที่ฉันเข้าใจคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งคนนะฮะมาคอมเมนต์เอาไว้ว่านี่พวกคุณล้อเล่นใช่ไหมบรรจุกีฬาอย่างฟุตบอลธงและสควอตแต่บอกว่ามันเป็นที่รู้จักมากกว่ามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งเหรออะไรกันเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวอเมริกันอีกหนึ่งคนนะฮะเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้บอกว่าดีแล้วละที่พวกเขาไม่ให้มวยไทยเข้าไปในโอลิมปิกเพราะฉันรู้เลยว่าโอลิมปิกจะต้องบังคับให้มวยไทยกลายเป็นกีฬาสาวน้อยตบกันแล้วก็ห้ามไม่ให้ใช้เข่ากับศอกอยู่ดีคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโฮโหฉันละแปลกใจจริงๆสองกีฬานี้ไม่ได้เข้าร่วมแต่ดูกีฬาอื่นที่ได้เข้าร่วมสิ คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวฮังการีนะครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเดี๋ยวก่อนลาครอสซอฟต์บอลคริกเก็ตสควอต <laughs> ได้เข้าร่วมเหรอฉันเลยอยากอ้วกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวอเมริกันอีกหนึ่งคนนะฮะเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามวยไทยน่ะเป็นมากกว่ากีฬาใดๆคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวนิวซีแลนด์นะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฮ่าฟุตบอลธงเอาชนะกีฬาพวกนี้ได้เหรอบอกได้คำเดียวเลยว่าอย่างหาคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวมาเลเซียนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าได้โปรดเถอะฟุตบอลธงมันคือกีฬาอะไรอะครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะอ่านข่าวนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ช่อง description ด้านล่างให้ท่านได้เข้าไปอ่านกันก็แล้วกันนะครับก็นับว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนๆมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งนะครับที่ไม่ได้บรรจุในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาแต่ก็เชื่อว่าทีมงานผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คงจะพยายามผลักดันให้กีฬานี้ได้เข้าไปทำการแข่งขันในมหกรรมกีฬาอื่นๆและในอนาคตก็คงจะมีโอกาสได้บรรจุในโอลิมปิกนะครับส่วนหลายๆคนที่มองว่าถ้าหากจะเข้าโอลิมปิกคงจะต้องโดนตัดกติกาต่างๆและลดความสวยงามของศิลปะมวยไทยลงนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็น ภาษาต่างประเทศและเนื้อข่าวทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ